สนุกไหมครับ
นี่แหละตอบแบบนี้แหละน่ารักแล้ว
นี่แหละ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 
แต่ว่า ความมันเนี่ยมันจบลงไปแล้วครับ
อ้าว
เยอะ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 
เพราะในช่วงชีวิตวัยรุ่นเราอ่ะ
ซูมได้แค่
มันมันแล้วทำไม
เยอะกว่านี้ซูมได้แค่นี้
Let's go down little bit ขึ้นให้สุดต้องลงให้เม
ล้อเล่นครับล้อเล่น
ถ้าไม่เล่นเดี๋ยวมันจะเฮ้ยมันไม่ได้
เออ
แล้วเมื่อกี้พูดว่าอะไรวะ
ไม่ช่วงชีวิตนี้เศร้าไง
คือจะบอกว่าเพลงนี้ครับเป็นเพลงใหม่ของพวกเรา
เศร้าปะ
แล้ว story เนี่ย บังเอิญว่า มีใครหลาย ๆ คนตรงนี้ผมว่าต้องคิดใกล้กับเพื่อนตัวเองแน่ๆเลย
เออ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนี้ หรือว่าตรงนู้น ทุกคนเคยแอบรักเพื่อนของตัวเองใช่ไหมครับ ใช่ไหม งั้น เราไปฟังกับคนใกล้ที่คิดไกลกันดีกว่า
ใช่ก็ได้
มามาเข้าที่
เก่งมากไปหัวโลกเก่ง
ก็รู้ขอบเขตของคำว่าเพื่อนอยู่ตรงไหน คนที่คุ้นเคยอยู่ใกล้ๆอย่าคิดอะไรไปไกลกว่านั้น รู้ว่าสองเราต้องเว้นไว้แค่ไหนเส้นบางๆที่หากว่าข้ามไป จะทำลายความไว้ใจ เธอ แต่เมื่อเวลานั้นผ่านไปได้ไม่นาน กำแพงที่ตั้งเอาไว้กลับพังทลายขอโทษที่ฉันเป็น คนใกล้ที่นั้นคิดไกลอ่อนไหวหัวใจไม่รักเธอ ถึงจะรู้ว่าไม่ควรที่เป็น คนไม่รักษาสัญญา ฉันให้เธอต้องคิดมากก็ได้โปรดอย่าเพิ่งโปรดอย่าเพิ่งไล่คนใกล้คนนี้ไป ไกลๆ เธอคิดไปเองคนเดียวว่าเราไปกันคงไม่เป็นไรใช่ไหมเธอกลับมานานไม่เปล่าว่าไกลกันไปเธอรักฉันไหมจินตนาการเป็นหน้าเธอ No I know the sorrow You coming up too close up for for you ฉันทำใจที่เธออยู่ไว้เธอหลักลงไปทุกทีว่ารู้ตัวดีว่าคนที่ไกลสุดท้ายจบยังไง วันเธอเข้าใจวันเธอให้อภัยกับฉันคนนี้ที่คิดไม่ไกล เพราะเมื่อเวลา ผ่านไปได้ไม่นาน กำแพงที่ตั้งเอาไว้กลับพังทลายขอโทษที่ฉันเป็น คนใกล้ที่ดันคิดไกล อ่อนไหวเอาใจไม่รักเธอ เธอจะรู้ว่าไม่ควรขอโทษที่เป็น คนไม่รักษาสัญญา สร้างปัญหาให้เธอต้องคิดมากแต่ได้โปรดอย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งไล่คนใกล้คนนี้ไปไกล ต้องขอโทษที่ฉันเป็น คนใกล้ที่ดันคิดไกล อ่อนไหวเอาใจไม่รักเธอ เธอจะรู้ว่าไม่ควรขอโทษที่เป็น คนไม่รักษาสัญญา สร้างปัญหาให้เธอต้องคิดมากแต่ได้โปรดอย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งไล่คนใกล้คนนี้ไปไกลๆ